สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sara's School Life ไม่รู้นะอ่านชื่อถูกไหม โอเค เสียงเรานับวันยิ่งเปลี่ยนนะ และวันนี้คือเราจะมาทำภารกิจไอ้นี่นะ ภารกิจแบบ ลองฆ่าคนให้แบบว่าเกือบทั้งโรงเรียนอะ ภายในวันเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ ไป โอเค เกมนี้มีคนขอให้เรามาเล่นกันนะ เดี๋ยวลองย้ายตรงนี้กัน โอเค เดี๋ยวนะ เราจะลองหาจังหวะฆ่าใครสักคนดูนะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน ทีนี้ก็รอคนนะ โอเค คนมาค่อนข้างครบแล้วนะ เดี๋ยวหาจังหวะก่อนฆ่ายายไหนก่อนดีเนาะ โอเค สองคนนี้ เดี๋ยว โอ้โห ไม่เห็น ถือเป็นบุญมากเลยนะเนี่ย เราจะเอาศพมาทิ้งตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ไม่มีใครใช่ไหม โอเค โล่งสนิท ทิ้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวแบบว่า ก่อนกลับบ้านเราค่อยเอาศพพวกนี้ ไปทิ้งลงน้ำก่อนนะ โอเค เห็นไปข้างบนนี่นี่ คือตรงนี้ข้างบนเขาจะบอกว่ามันมีตัวละครลับนะ แต่เราก็ไม่รู้นะ เราหาไม่เจอ นี่ไง ฆ่าใครก่อนดีวะเนี่ย ไอ้ผู้ชาย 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 เดี๋ยวภาพกระตุกเฉย โชคดีทันนะเนี่ย ไม่นั้นเดี๋ยวมันลงไปแอบที่ไหนหรือหนีกลับบ้านแน่นอน โอ้ย ไม่งั้นเหยื่อหายแน่นอน เดี๋ยว เราจะต้องใช้เสื้อผ้าให้คุ้มด้วยนะ ถ้าใช้เสื้อหมดเร็วมันก็จะเหลือหลักฐานไว้ เดี๋ยว เกมนี้เราลองเล่นมาหนึ่งรอบแล้วนะ คือเราพยายามเล่นแบบไม่ให้คนเห็นนะว่า เราแบบฆ่าคนเนี้ย แต่เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรพิเศษ มันก็แบบว่าเป็น simulator แบบนั้นแหละ แต่ถ้าใครรู้นะว่าไอตัวละครลับที่มันอยู่ด้านบนมันคือใครก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะว่าไปยังไง เพราะเราไปไม่เป็นหรอกนะ โอเค คนสุดท้ายแล้ว จริงๆแบบนี้มันก็ดูหนักเลยนะ แต่เราลองแบบว่าไปฆ่าครูแล้วมันก็ดูหนัก หนักกว่าศพนักเรียนอีก จำได้ว่ามันจะมีตัวละครตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้2ตัว เราฆ่าไอ้คนตรงนี้ก่อน โอเค เสยหลัง อ่ะ เอ้า อยากให้มันลอยน้ำลงไปเลยนะ ตกน้ำไปอ่ะ จะได้เป็นแบบว่าคลิปที่แบบดูอลังดี ศพก็เอาไว้ทิ้งหลังเรื่องเรียน เดี๋ยวฆ่าไอ้เขียวนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวจำได้ว่ามันจะมีผู้ชาย มายืนนี่ไงนี่ไงตรงนี้ ยืนเร็วๆสิอ้ายลืมไปเลือด แต่ก็ไม่มีคนสังเกตเลือดเราด้วยนะ ก็ถือเป็นแบบบั๊กเกมหรือเปล่า หรือไม่น่าใช่บั๊กแหละ คนสร้างเขาก็ทำมาลืมมั้ง แต่เขาบางทีเขาก็เตือนอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสนใจคนนั้น เพราะคนนั้นมันดู มันจะกลับไปเอากระเป๋าหรือเปล่าวะ แต่ก็เนาะ เราก็ไม่ได้จะฆ่าคนทั้งโรงเรียนนี่เนาะ จะฆ่าคนแบบว่าเกือบหมดโรงเรียนแค่นั้นแหละ แต่ใครที่หนีได้ก็ ปล่อยมันไว้แหละ แต่แน่นอนละค่ะว่าเราจะฆ่าครูแน่นอน ฆ่าครูทั้งโรงเรียนเนี่ย จริงๆจากที่เราเห็นมันก็มีแค่3คนอะ เออ รู้นะว่ามันหลบตรงนี้ เลยบอกให้ปล่อยไปไง โอเค เริ่มกองใหญ่แล้วศพอะ มันจะมีไอคนนั้นใช่ไหมล่ะ ไอคนนั้นอะที่ยืนคุยกันสองคนอะจำได้ว่าเราต้องไปฆ่ามันนั้นอะ เฮ้ยยายหัวม่วง จำได้ว่าเคยโดนยายหัวม่วงเนี่ยค่ะ เออ เดี๋ยว ตรงนั้นมันมีครูนี่หว่า ตรงนี้มันจะมีเด็กเล่นกีฬาอยู่จำได้ เอ้า เฮ้ย เวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ ไม่นะ นักกีฬามันวิ่งเร็วอยู่อะ โอ้ไม่ครู ลืมไป ลืมครูไปเลยอะ เอาไงดีเนี่ย วายครูมาแล้วอะ ไม่ ยังไม่อยากถูกจับตอนนี้ มีไอเด็กตรงนั้นด้วยนี่ มันคงมองไม่เห็นนะมันตาบอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห อุตส่าห์จะมาฆ่าครูนะเนี่ย กระทะตรงนี้เก็บได้นะ ไหนเราไม่รู้นะว่าครูกำลังมา เราก็วิ่งฆ่าคนไปอย่างเงี้ยก่อน ไอ้หัวนี่ ฆ่าครูไป เดี๋ยวนี้ต้องฆ่าจำได้ เอา เฮ้ยครู แผนนี้ล้มเหลวนะทุกคน คือแบบว่าเราดันลืมไปว่า ตรงนั้นมันแบบว่ามีครูอยู่ โอเค นี่ก็เป็น <laughs> ถือเป็นวันที่2ก็แล้วกัน โอ้ย อุตส่าห์อยากจะฆ่า1วันแท้ๆ โอ้ย ดันมีครูมาซะได้ เรารู้ว่ามันเรียนได้นะ แต่เราจะแบบว่าแบ่งเวลาให้มันเท่าๆกัน อุ้ย ต้องรอใหม่เลยอ่ะ นี่ไงพวกคุณครู แหมครูคนนี้ใช่ไหมที่จับอ่ะ โอเค ระวังแผนไว้แล้ว เดี๋ยวต้องรอ พรุ่งนี้มันแบบว่าไปยืนอยู่ที่หลักก่อน ไอ้เขียวนี่ก็เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ มันชอบยืนอยู่คนเดียว ตกน้ำไปก่อนเลย เยนั่นยังไม่มา เพราะฉะนั้นเราก็ฆ่าเยนี่ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมายัง อ๋อ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว รอแอบตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน จำได้ว่าจะยืนตรงนี้ เกมนี้ไม่สามารถเห็นกกน.ได้นะ เดี๋ยวฆ่ายายม่วงสองคนที่แบบว่า ไปยืนอ่านหนังสือกัน คราวนี้จะไม่ปล่อยศพแล้ว รู้สึกปล่อยแล้วมันจะแบบว่า ลังเลที่จะฆ่า เฮ้ยศพผู้ชายมันหนักจังเลย ตอนนี้ตัวเราเปื้อนเลือดแบบ เต็มตัวเลยนะเนี่ย แต่ก็บอกแล้วไง เพราะว่า เกมนี้ไม่ค่อยมีคนเห็นเลือดเรา เราก็สามารถแบบ ไปฆ่าคน โอ้โอ้โอ้ฉีดวัคซีนอะไร ไม่เอา เดี๋ยว เราจะฆ่านักกีฬาหรือฆ่าตรงนี้ก่อนดีวะ เอาแล้วเอนั่นหายไปไหนอะ อ้าว ถือเป็นโชคใหญ่เลยนะเนี่ย เราสามารถฆ่าพวกนี้ได้ เยนี่นิ่งๆอยู่แล้ว ไม่ค่อยจะดูอะไรโลก ตามโลกไม่ทันนะ หวังว่ายายหูแมวยังไม่มานะ โอเค พาเพื่อนมาสองคน ดำดิ่งลงมาในน้ำแล้ว สวัสดีน้องแมว ตัวเปื้อนเลือดอยู่ ลูบหัวไม่ได้ ตรงนี้มันจะมีอยู่ นี่คนหนึ่ง อ๋อ นี่หูแมวมานี่หรอ โอ้วันนี้เป็นเวร อ้าว เฮ้ย เออ โชคดีนะเนี่ย โหย แอบมากุ๊กกิ๊กกักอะไรกัน ยังไม่ได้ใช้กระทะฟาดหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นมือเปล่าก่อน แหม ยืนอะไรอยู่คนเดียว เดี๋ยวให้มัน ได้แบบว่ากระทะซะบ้าง เอากระทะไปกิน เออ ไม่มีอะไรเลยนี่ เดี๋ยวรีบเก็บศพไอ้นี่ก่อน เผื่อมีคนมาเห็น แหม แอบมันมีความรักในโรงเรียน แอบเพื่อนสองคนนั่นเหรอ เดี๋ยวฆ่านักกีฬาด้วย นักกีฬามันอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆอยู่ ฆ่าซะแล้วเรา เฮ้ยไม่ปล่อยให้หนีไปได้หรอกอยาก ฆ่าไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ตาบอด มองอะไรไม่เห็นหรอก เดี๋ยวนะ เออ สอยหลังไว้ จริงๆก็ขี้เกียจเก็บศพนะ ทิ้งไว้ตรงหลังพุ่มไม้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ ท่าโยคะใหม่เหรอ เออ ปล่อยนี่ทำด้วย ไปเชิญทำท่าโยคะกันเลย มันเป็นท่าแบบว่า ทำให้ขามันยืดหยุ่น คนไม่น่าจะผ่านตรงนี้นะ เออ ปล่อยไว้ ไว้ค่อยเก็บตอนหลังเลิกเรียน เพราะตรงนี้มันยังไม่ค่อยมีใครผ่านมาหรอก นอกจากคุณครูนะ คุณครู แต่มีนักเรียนบางคนสามารถกำจัดเราได้นะ น่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง ถือคนหนึ่งไปด้วยดีกว่า จะบอกว่าถือคนหนึ่งไปด้วยทำไมไม่ถึงแบบว่าผู้หญิงนะ จะได้เบาๆ ช่างมันเถอะ ยิ่งพูดเสียงเริ่มแหบลงนะเนี่ย <coughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหาไอ้นี่กัน เฮ้ย ถ้าเราผ่านตรงนี้ครูจะเห็นปะวะ กังวล เราฆ่ายายหัวม่วงสองคนนั้นไปแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวหายายม่วงนั่นก่อน เดี๋ยว ยายม่วงคนนั้นอยู่ไหนวะเนี่ย เราฆ่าตรงนี้ยังอะ ยังไม่ฆ่า เฮ้ย หนีไปสองคนเลยว่ะ โอ้ no โอ้ หนีไปห้องครูด้วย เดี๋ยวเก็บศพไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน จะได้ไม่ค่อยมีคนเห็น เฮ้ย ไอ้นั่นมันหนีไปห้องครูอะ ห้องที่ครูอยู่ใกล้ๆอะ โอ้ไม่นะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวพวกนี้ไปเก็บตรงนี้ก่อน โอเค ได้ละ น่าจะครบแล้วนะ เราว่า ถ้าเดินผ่านตรงนี้ครูไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ย ไม่เห็นโชคดี ยายหัวม่วงอยู่ตรงนี้เปล่าอ่ะ ไม่อยู่ มันอยู่ไหน มันคือคนที่แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวไม่กี่คน สองคนแน่ ไม่เห็น เดี๋ยวเก็บค้อนตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวนะ เอาศพมันเก็บเข้าตู้ จะได้ไม่แบบสะดุดตาคนกันไป เยสองพี่น้อง ไม่มีใครแล้วใช่ไหม ดี อยู่ตรงนี้เหรอ น้องแมว อ๋อ ลูบไม่ได้ มียายเขียวนั่นด้วย เขียวทรงเครื่องจริงๆ เดี๋ยวนะ นั่นไง ยืน หันหลังอยู่ เดี๋ยวนะ ล้างตัวก่อนนะ ไม่ตกใจคิดว่าใคร เดี๋ยวมีช่องว่างตรงนี้อยู่ เอาตรงนี้เก็บค้อนไป เก็บค้อน เก็บค้อนแล้ว เสื้อใหม่ สะอาดเอี่ยมอ่อง ตรงนี้ห้องน้ำชายเข้าไม่ได้ เอื้อ โดนผลักออกมา แรงดันอากาศ ไปเข้าเรียน โหนักเรียนน้อยน้อย เอาเฮ้ย คนเห็นด้วยเหรอมีดอะ คิดว่าคนไม่เห็นนะเนี่ย แต่เห็นก็ดีนะ จะได้ฆ่ามันง่ายๆขึ้น ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไอ้พวกนั้นหายไปไหนวะ อ้าว เศร้าเลย เอ้ย ไอ้นี่เศร้าเลย ไม่มีเพื่อน ไอ้เพื่อนหัวทองหาย เฮ้ย ไอ้เขียวมันติดเกมเกินไปเปล่า เดี๋ยวนะ มันมีแค่นี้เหรอ ไอ้นั่นอยู่ที่เดิม ไอ้นี่ก็อยู่ที่เดิม เราจะฆ่าใครได้วะเนี่ย มึนตึบเลย ไอ้นี่ยืนคุยคนเดียว ไอ้สองคนนี้ก็นินทาคนไปเรื่อย เออ ลืมไปมือเปิดเลือด ไอ้นี่อยากฆ่ามากเลยนะ เนี่ยถ้า รอคาบที่สอง เอ้ย ลืมไม่ได้ เรียนไม่ได้ เรือ เอ้ย เสื้อ อุ้ย ลิ้นพัน เสื้อเหลือ2ตัวแล้ว แบบใช้ไม่คุ้มเลย บอกให้ใช้คุ้มแต่ทำตัวเองไม่คุ้ม เรียน ฆ่าได้2คนก่อนกลับบ้าน คุณครูผู้หญิงไม่เคยจับเราแต่สวยนะเราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเลย มันจะมีนักเรียนที่กำลังกลับบ้านนี่หว่า เอ๊ะ ไอ้นั่น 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 ฆ่าไม่ทันแน่เลยอ่ะ เอ้ย ฆ่าทันด้วยเหรอวะ เธอด้วยอ่ะ ฆ่าทันแต่เก็บศพไม่ได้อ่ะ มันเก็บได้แค่คนนี้ ส่วนคนนี้ก็ ปล่อยทิ้งกลางถนนไม่มีใครสนใจ มันจะมีครูที่เฝ้ายามอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ถือว่าเราก็เกือบจะ เก็บได้ครบแล้วนะ หมายถึงเก็บครบอ่ะ เอ้ย ฆ่าครูผู้หญิงด้วย เดี๋ยวนะ เราฆ่านักเรียนไปเท่าไหร่แล้ววะ คนนี้ด้วย จริงๆก็ขี้เกียจโยนลงน้ำเหมือนกันนะเนี่ย อยู่รวมๆไป แปลกๆนะท่าเนี่ย มีใครอยู่อีกไหม ไม่น่านะ เราฆ่าคนเกือบทั้งโรงเรียนยังอะ แต่เราก็ฆ่าแบบว่ายายสองคนนั้นที่นินทาได้แล้วนะ ส่วนไอ้หัวน้ำเงิน โอ้โห มันกลับบ้านเร็วอะ เอาคุณครู เอาคุณครูมารวมกับนักเรียน เฮ้ย จะว่าไปอาวุธสุดท้ายมันอยู่ไหนเนาะ หาไม่เจออะ ทิ้งสักศพหนึ่งก็แล้วกัน โอเค โยนลงไปตุ่ม เดี๋ยวทิ้งศพคุณครูดีกว่า ไม่ชอบศพคุณครู คุณครูตัวหนักนะเนี่ย โอเค คุณครูลงไปว่ายน้ำแล้ว โอ้ หน้าต่างข้างบนมีเปิดด้วย ล้างมือ สุขอนามัยเป็นอันดับต้น เปลี่ยนชุด นี่ยังไม่ได้ลองใช้ค้อนเลย เก็บมีด หนูเป็นแค่เด็กนักเรียนที่ ติดเรียนค่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูมา เอ้ย ตกใจหมดเลย อ้าว เหลืออยู่คนนึง ฆ่าไม่หมดแต่อย่างน้อยก็แบบว่า เกือบทุกคน อยู่ไหนนะ จะว่าไปคุณครูหัวน้ำตาล คือตอนเลิกเรียนมันจะขึ้นบันไดตรงเนี้ย แต่จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราข้ามมันไปก่อนแล้ว หมดยังหนอ ตรวจเช็คนักเรียน เราเป็นรปภ.ดูเหมือนนักเรียนจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะ โอเค กลับบ้านกันเรา โอเค อะไรเนี่ย เอามากูบลาบลา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าแบบว่าบางคนก็บอกนะว่าเฟนนี่ Love Simulator 2 มันอัปเดตแล้วนะ เราก็เห็นแล้วนะ แต่เรากำลังโหลดอยู่เนี่ย โหลดเสร็จแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็เล่นต่อไปเลย แล้วก็มีเกมยันเดเรส2เกมที่เรายังไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราให้ดูเกม นี่นะ กดเป็นเกมยันเดเรสที่สำเร็จแล้วนะ ว้าว เย้ เป็นเกมแบบว่ายู โอเคนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทำไมตอนสุดท้ายแล้วมันถึงอยู่ที่เกมนี้หรอ ก็ไม่รู้นะวันไหนเดี๋ยวเราจะลองเล่นเองนะ บ๊ายบาย บาย สวัสดีทุกคนนี่คือวันฝนตกนะ และนี่คือ แบบเก็บมีดก่อน ทุกคนมีร่ม เอ้ยมีร่ม อย่างสวยๆกันงามๆกันเลยนะ เดี๋ยวนะ วางกระเป๋าก่อนดีไหม เพิ่งเคยเจอช่วงหน้าฝนนะ ฝนรั่ว นี่น่าฆ่าจริงๆฆ่ามันเลย โอ้โหตกใจอะไรกันขยงเอ้ยขยงขนาดนั้น ไม่เคยเห็นคนสวยไง ไปทิ้งลงทะเล จุ๋ม ไหนน่ะ เอ็งนี่ โห เห็นลมคิดว่าไม้เบสบอล ตีหัวใครมัน ไม่มีใครเห็น ง่ายง่ายภารกิจลอบสังหาร มืดหมดทุกคนคิดว่าผีเนี่ย ว่ายไอ้ม่วง เดี๋ยวเดี๋ยว มีแบตไป โอ้ยเด็กนักเรียนหนีกันหมดแล้ว ไอ้ม่วง เอ็งก็ม่วงอยู่ ฆ่าไปเลย กระซวกหลัง อ้าวไอ้ดำ เดี๋ยวปล่อยดิ มาเองนักวิ่งใช่ไหมวิ่งไม่ทันไง ผมได้ที่โหลแน่นอนเป็นอย่างเงี้ย คุณครู รักนะคะ แหมต้องฆ่าเองใช่ไหมไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ เฮ้ยไอหัวม่วง ไม่ ไอ้น้ำเงิน ได้ไงวะเนี่ย